แม่ลูกเมียแม่ท้องครับ
ลูกกับลูกตัวเมีย
ครับ สูงร้อยสามเก้าครับท้องเก้าเจริญครับสี่เดือนครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวตักคือเก่าแล้วพี่น้อง
ครับ
พิกัดเนี่ยบ่าวตัก
บ้านหนองทองตำบลบนวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
มื้อนี้มีแม่ลูกเนาะ
ครับ แม่ลูกเมียแม่ท้องครับ
ลูกกับลูกตัวเมีย
ครับ
เบิ่งรายละเอียดตัวเมียก่อนพี่น้องตัวเมียแล้วชื่อว่าแม่หยังบ่ตัก
แม่แดงครับ
แม่แดง
ครับ
ความสูงเท่าใด
สูงร้อยสามเก้าครับ
ความสูงก็ถือว่ามาตรฐานอยู่
ครับ
ท้องแล้วท้องกับตัวใดก็
ท้องเก้าเจริญครับสี่เดือนครับ
ได้สี่เดือนแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องประกันตำหนิครับ
หน้าเขาแล้วสวยพี่น้อง รับประกันท้องพร้อมเนาะ
ครับ
ท้องเก้าเจริญ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราได้ลูกจากตัวเลยเนี่ยว่าตัก
ลูกสองตัวครับตัวสามในท้องนะครับ
ตัวสามในท้องเนาะ มีตำหนิบ่
บ่มีตำหนิครับ
ครับมาเบิ่งตัวลูกบาดตัวลูกก็เจ็บซ้ำแม่แล้วตัวนี้
ครับลูกสิบเดือนครับ
ลูกมีมีใบมีหยังบ่
บ่ครับลูกมันบ้านครับ
ลูกบ้านๆ เอาไปใส่หญ้าอ่อนๆเด้อพี่น้อง ราคาเดี๋ยวบ่ตักเปิดไว้เท่าไหร่
แปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นห้าพัน
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้
ส่งฟรีร้อยกิโล
ตัวลูกเราเป็นตาสังพี่น้องคันแยกลูกนี่แยกบ่เนี่ย
แยกก็จังคุยจังว่ากันครับครับจังคุยกันครับโทรมาคุยกันได้ครับ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามครับ
เปิดโทรศัพท์เนี่ยบ่ตัก
ศูนย์หกห้าครับ
ครับ
ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
ศูนย์สามศูนย์หกครับ
ครับกิ่งกลางมหาบ่าวตักได้ ส่งฟรีร้อยกิโล
ครับ
อากาศครึมๆจังได๋บ่มื้อนี้
คือฝนสิตกนะครับ หน้าตาก็ดีครับ
อันนี้เป็นเอกสารเด้อพี่น้อง หน้าเขาแล้วงาม
ครับ
ครับ ท่านก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ